ดร.ตฤณห์โพสต์ทันควันหลังออมสุชาร์ลั่นงอนไม่พร้อมเจอ จากกรณีที่วันนี้ 19 กันยายน รายการโหนกระแสดร.ตฤณ โพธิ์รักษาไม่ได้มานั่งร่วมรายการด้วย โดยดร.ตฤณนั้นได้โพสต์บอกว่าเพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ผมได้ปรับคิวงานและตั้งใจจะไปร่วมโหนกระแสในวันนี้ แต่ได้รับแจ้งจากพี่หนุ่มว่ามีบางท่านไม่สะดวกใจถ้าจะมีผมนั่งร่วมในรายการ จึงไม่ได้ไปนะครับ ทางด้านนางเอกออมสุชานั้นก็พูดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่า จากที่หนูดูเมื่อวาน หนูก็มีความงอนๆนิดนึง เพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่าอาจารย์ยังไม่ได้ฟังเรื่องจากหนูเลย และมันก็มีคำพูดบางคำที่หนูเสียใจ ที่เขาพูดว่าหนูเป็นคนเหลี่ยมหรืออะไรอย่างนี้ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าหลังจากนี้หนูก็อยากคุยกับอาจารย์นะคะ หนูอยากให้อาจารย์ฟังมุมจากหนูบ้างเหมือนกัน ต่อมาในรายการโหนกระแสสาเหตุไม่พร้อมบอกว่า เดี๋ยวขอคุยกับอาจารย์หลังจากนี้ดีกว่า ยังรู้สึกงอนๆอาจารย์นิดนึง ถามว่างอนหรือกลัว ไม่ได้เป็นเรื่องของความกลัว แต่ออมสับสนไปหมด ไว้ใจคนยากแล้วตอนนี้ ไม่เชิงไม่ไว้ใจอาจารย์ แต่ขอคุยกับอาจารย์หลังจากนี้สบายใจมากกว่า และล่าสุดทางด้านดร.ตฤณห์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งโดยโพสต์ทาง Facebook บอกว่าผมก็งอนเป็นเหมือนกัน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ